ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณ ในส่วนของการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของกรณีผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ เป็นผู้ป่วยแต่ว่าไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ แต่ว่า ในตามความเป็นจริงเนี่ยเขาอาศัยอยู่เป็นประจำในพื้นที่ของท้องถิ่นนะครับ หรือบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย นะครับ ป่วยในเขตพื้นที่หรือผู้ป่วยในเขตพื้นที่ท้องถิ่นอื่นเนี่ยท้องถิ่นสามารถที่จะให้เข้าพักอาศัยในศูนย์พักคอย และเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคำชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท 0808.2/ว4116 ลงวันที่ 19 กรกฎาคม 64 นะครับ เรื่องซักซ้อมแนวทางการดำเนินการ และการใช้จ่ายงบประมาณในการป้องกันควบคุมโควิด -19 นะครับ โดยในประเด็นนี้นะครับในข้อ 1.3 เนี่ยในเรื่องของค่าอาหาร วัสดุอุปกรณ์ วัสดุทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา และการจัดรถรับส่งผู้ป่วยข้อ 1.3.3 นะครับ ตรงนี้เขาได้ชี้แจงนะครับว่าเพื่อประโยชน์ในการป้องกันควบคุมโรคกรณีผู้ป่วยที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะครับ ไม่มีชื่ออยู่ แต่ว่าอาศัยอยู่เป็นประจำในพื้นที่ท้องถิ่นนั้น หรือเป็นบุคคลที่ไม่มีสัญชาติ หรือเป็นผู้ป่วยในพื้นที่ท้องถิ่นอื่น ท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจพิจารณาให้เข้าพักในศูนย์พักคอยนะครับ หรือ Community Isolation และเบิกค่าใช้จ่ายสำหรับบุคคลดังกล่าวได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสงสัยตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บุคคลที่ไม่มีสัญชาติ บุคคลที่เป็นผู้ป่วยในท้องถิ่นอื่น หรือมิได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตท้องถิ่นนั้นเนี่ยสามารถ เข้าอยู่ในศูนย์พักคอยของท้องถิ่น และเบิกค่าใช้จ่ายสำหรับบุคคลดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ